ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ กระหึ่มเบนจามินเจมส์เดวิสแข้งฟูแล่มจ่อย้ายสู่ไทยลีก โดยเงินที่ทำเอาสะเทือนไทยลีกกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อมีรายงานมาว่าเบนจามินเจมส์เดวิสกองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษจากสโมสรฟูแล่มทีมดังในศึกฟุตบอลอังกฤษกำลังจะย้ายเข้าสู่ไทยลีกในเวลาอันใกล้นี้หลังจากมีการยืนยันแล้วว่าเขานั้นอาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับทางสโมสรฟูแล่มเนื่องจากในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาคนนี้ ได้รับโอกาสลงสนามกับต้นสังกัดไม่มากพอโดยผลงานในลีกฟุตบอลอังกฤษ2นะฮะลงสนามไป8เกมรวมแล้วทั้งหมด630นาทีส่วนในฟุตบอลถ้วย EFL Trophy ถูกส่งลงสนามไป2เกม171นาทีซึ่งตอนนี้เบนเดวิสนั้นกำลังวางแผนเดินทางสู่ไทยลีกและก็มีหลายทีมกำลังเดินหน้าเจรจาจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ทั้งนี้เบนจามินเจมส์เดวิสถือเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์นะฮะเล่นในหลากหลายตำแหน่งกองหน้าเซนเตอร์มิดฟิลด์กองกลางตัวรับแม้กระทั่งกองหลังยังเคยถูกส่งลงมาเล่นแล้ว เป็นว่างานนี้นะผมเจ้าหนูเบนจามินเจมส์เดวิสเจ้าหนูสารพัดประโยชน์นะฮะกลับมาที่ไทยลีกงานนี้กระหึ่มอย่างแน่นอนต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเขายังไม่แน่นอนครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกเปิดสถิติชนาธิปคัมแบ็กเกมแรกยิงจ่ายมาครบ โดยเงินที่ทางเมสซี่เจชนาธิปสงกสินสลัดอาการบาดเจ็บกลับคืนสู่ทีมเป็นครั้งแรกในรอบกว่า2เดือนพร้อมกับสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมช่วยทีมเอาชนะโออิตะทริตะไป 2-0 คว้า3แต้มสำคัญซึ่งมีผลต่อการลุ้นหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้ ซึ่งล่าสุดทางช่องทางการเจลีกนะฮะได้เปิดเผยสถิติของชนาธิปสงกสินกับการคัมแบ็กช่วยทีมครั้งแรกของตน โดยผลงานของเจในเกมนี้บอกเลยไม่ธรรมดาเป็นแกนหลักคนสำคัญในการขับเคลื่อนเกมมีส่วนสำคัญต่อประตูชัยในเกมนี้กันอีกด้วยนะ โดยเกมนี้ลงสนามไปทั้งหมด67นาทีแอสซิสต์ทั้งหมด1ครั้งโอกาสการจบสกอร์3ครั้งส่งบอล38ครั้งส่งบอลสำเร็จมากถึง36ครั้งส่งบอลสำเร็จคิดเป็น 94.7% แม่นยำที่สุดของเกมและก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมถึง3ครั้งกันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะสถิติของเจ้าเจนัดที่เจอกับทางอวิตะทริตะและก็ฮอกไกโดนั้นชนะไป 2-0 ถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดาจริงติดตามเจชนาธิปคนนี้ต่อไปด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ได้ใจคนเวียดนามไปเต็มๆซิโก้มอบเงินสนับสนุนการแพทย์เวียดนามถึง10ล้านดง โดยเงินทางของอัญญาลายนะผมในวีลีกของเวียดนามมอบเงินจำนวนกว่า 10 ล้านดงหรือประมาณ 135,000 บาทเพื่อสนับสนุนการแพทย์ของเวียดนามและก็เป็นกำลังใจในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดในประเทศเวียดนาม โดยกุนซือของอัญญาลายคนนี้ได้รับใบประกาศจากกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ ยูออยเทรที่ส่งมาขอบคุณโค้ชซิโก้ที่ช่วยบริการเรื่องการแพทย์ของเวียดนามในครั้งนี้นอกจากนี้เหล่าแฟนบอลชาวเวียดนามยังแห่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณโค้ชซิโก้นะฮะอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวโดยงานนี้เรียกได้ว่าได้ใจชาวเวียดนามไปเต็มๆสำหรับทางของอัญญาลายนั้นกำลังในช่วงเตรียมตัวฟาดแข้งในศึกวีลีก 1 2021 โดยก่อนหน้านี้ลงอุ่นเครื่องกับทางไฮฟอง FC ไป 2 นัดและก็เอาชนะได้ทั้งหมด 2 นัดกันเลยทีเดียวโอ้โหนะผมเป็นได้ว่างานนี้ซิโก้นะครับทำอะไรก็ดังเป็นพลุแตกอยู่ที่เวียดนามถือว่างานนี้ไปถูกทางนะครับพี่ซิโก้ลุยกันต่อไปเลยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเพชรก็คือเพชรนาแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์กัปตันอเมริกาแห่งชาวบียู โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อกลางปี 2012 ผมจำได้เลยว่าการปรากฏตัวของนักเตะรายหนึ่งกลายเป็นน่าสนใจของแฟนบอลและก็สื่อมวลชนมากมายอย่างทางแอนโทนีเพชรอัมภัยพิทักษ์วงศ์กองกลางวัย 4 ปีในเวลานั้นที่เดินทางมาเซ็นสัญญากับทางบุรีรัมย์ทีมระดับแชมป์ไทยลีกปี 2011 เขาคนนี้ถูกจับจ้องเป็นพิเศษเพราะเป็นนักเตะหนุ่มลูกครึ่งไทยอเมริกันที่อายุไม่มากมายนักและเคยผ่านการลงเล่นในระดับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกามาแล้วในช่วงปี 2011 ถึง 2012 กับสโมสรซานโฮเซเอิร์ธเควกซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่เดวิดเบคแฮมซูเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้ายังคงเล่นอยู่กับทาง LA Galaxy บิ๊กเนมประจำศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ โดยการมาของทางแอนโทนีที่มาจากทางลีกชั้นนำของทางฝั่งอเมริกาและเป็นลูกครึ่งไทยที่สามารถติดทีมชาติไทยได้คือความพิเศษของเขาในช่วงนั้นที่หลายคนคาดหวังในฝีเท้าของเขาเป็นอย่างมาก แต่จนแล้วจนรอดแอนโทนีก็ไม่สามารถแจ้งเกิดกับทางปราสาทสายฟ้าได้สำเร็จก่อนจะถูกปล่อยตัวเข้าเมืองหลวงมาอยู่กับทางทรูแบงคอกตั้งแต่กลางปี 2013 หรือเมื่อ 8 ปีที่แล้วในวัย 25 ปีที่กำลังหนุ่มกำลังแน่น ซึ่งผลงานของแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์เนี่ยกับสโมสรทรูแบงคอกนั้นตลอด 8 ปีที่ผ่านมาที่ได้ลงสนามไปมากกว่า 200 นัดให้กับทางแข้งเชฟผมไม่ทราบมาว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรแต่สำหรับผมนั้นนี่คือมิดฟิลด์ที่ underrated ถูกมองในเรื่องของคุณภาพต่ำกว่าความเป็นจริงคนหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวโดยแอนโทนีคนนี้เริ่มต้นกับสโมสรทรูแบงคอกในปี 2013 โดยได้ร่วมงานกับทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเป็นคนแรกในถิ่นบียูก่อนที่ปี 2014 จะได้ร่วมงานกับทางโค้ชชาวโปรตุเกสอย่างบรุยเบนโตตามมาด้วยปีเดียวกันจะได้ร่วมงานกับทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกุลก่อนจะเป็นมาโน่โพคิงในเวลาต่อมาและก็อยู่ยาว 7 ฤดูกาลจนถูกเปลี่ยนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและกลายเป็นโค้ชแบนชตะวันศรีปานเข้ามารับหน้าที่สานต่อฐานะเฮดโค้ชของแข้งเทพจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเบ็ดเสร็จแล้วก็ 8 ปีนะผมเขาผ่านการทำงานกับทางโค้ชถึง 5 ราย ในสโมสรทางทรูแบงคอกช่วงแรกนั้นแอนโทนีเนี่ยถูกวางให้เป็นนักเตะกองกลางที่เล่นเกมรุก และคอยเชื่อมเกม โดยเขาสามารถยิงได้ซีซั่นละ 2 ประตู เป็นเวลา 3 ฤดูกาลติดต่อกัน ในปี 2013 2014 และก็ 2015 ก่อนที่ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงนัดสุดท้ายที่เขาลงเล่นให้กับทาง BU นั้น เขาไม่เคยยิงได้อีกเลย ที่เขายิงไม่ได้นั้นตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง เพราะหากมองลองย้อนกลับไปในช่วงปี 2016 ถึง 2018 แอนโทนีนับเป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยทีเดียว แม้จะยิงไม่ได้แต่เขาคือคนที่ทีมจะขาดไม่ได้เลยเด็ดขาดเลยนะ โดยในช่วงปี 2016 ถึง 2018 เป็นช่วงที่พีคที่สุดของแอนโทนีกับทาง BU เพราะเขาลงสนามในไทยลีกรวมแล้ว 3 ปีถึง 81 เกม โดยลงสนามมากกว่า 2,000 นาที ทั้ง 3 ซีซั่น และก็พลิกบทบาทจากตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรุก มาเล่นเป็นกองกลางตัวรับ ที่คอย holding ball ภายใต้การวางหมากของมาโน่ โพลกิ้งได้อย่างเนียนตาเลย โดยบางจังหวะของเกมนั้น เขาคนนี้มักจะถูกถอยลงมาเล่นเป็นกองหลังตัวกลางซ้ำไป หากทีมต้องการเปิดเกมรุกอย่างเต็มสูบ ก็จะถอยเขาเป็นกองหลังตัวกลางที่คอยเปิดเกม ซึ่ง 3 ปีดังกล่าวในปี 2016 ถึง 2018 ที่เขาได้ลงสนามเป็นตัวหลักแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้กับทางทรูแบงคอกคือช่วงที่แบงคอกนั้นมีผลงานดี นับตั้งแต่การเทคโอเวอร์สโมสรของกลุ่มบริษัททรูเมื่อปี 2010 โดยปี 2016 จบอันดับที่ 2 ในศึกไทยลีก และเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลลีกครับ ปี 2017 จบอันดับที่ 3 ในศึกไทยลีก และเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอล FA ครับ ปี 2018 จบอันดับที่ 2 ในศึกไทยลีก แม้จะต้องน้ำตาตกอกหักคว้ารองแชมป์ 3 ปีติดต่อกัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงนั้นแฟนบอล BU มีความสุข และก็เชียร์ฟุตบอลได้อย่างสนุกเลยนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรุกดุดัน บุกมันจัดเต็มทุกนัด เป็นรองแชมป์ที่หลายคนยังจดจำ และก็มีมาโน่ชาม ให้แฟนบอลได้พูดถึงกันถึงจนปัจจุบันนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามงานเลี้ยงนั้นย่อมมีเลิกลา ไม่มีใครอยู่ทนถาวร นี่คือเรื่องจริง และเป็นสัจธรรมที่ต้องยอมรับ วันที่ 11 มิถุนายน จากวันแรกถึงวันลา แอนโทนี อัมภัยพิทักษ์วงศ์ได้กล่าวอำลาสโมสรทรูแบงคอกที่เขาอยู่มานานถึง 8 ปีอย่างเป็นทางการ ทิ้งรอยความทรงจำทุกอย่างไว้เพียงก้าวย่างเพียงเบื้องหลังนะฮะ และก็จากสโมสรไปเยี่ยงตำนาน ที่แม้อาจจะไม่ถูกเชิดชูมากมายนักตามสไตล์นักเตะปิดทองหลังพระ แต่เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลแข้งเทพทุกคนคงไม่ลืมเขาอย่างแน่นอนสำหรับพ่อหนุ่มกัปตันอเมริกาตัวเล็กแต่ใจใหญ่ผู้ใส่เต็มทุกนัด และก็ไม่เคยยอมแพ้ คนนี้เพราะเพชรยังไงก็คือเพชรแอนโทนีเพชรอัมภัยพิทักษ์วงศ์คนนี้ยกนิ้วโป้งให้เลย และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2564 โดยฉบับครั้งฟุตบอลไทยครับ